สำหรับการนำนำถาดลงนะครับ ก็จะมีการนะครับวินนะครับก็จะมีการวินหรือการ สไลด์ถาดลงนะครับ เดี๋ยวดูการปฏิบัตินะครับ สมมุติว่านะครับรถถึงที่หมายนะครับ ก็จะมาทำการนะครับปลดเบลต์ หรือเข็มขัดที่รัดล้อออกนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับในการสไลด์ลงนะครับผู้ปฏิบัติจะต้องกะนะครับระยะที่จะนำรถนะครับลง ให้พอดีนะครับให้พอดี เลื่อนถาดสไลด์ลงให้สุดระหว่างการสไลด์ถอยหลังนะครับ เมื่อถึงจุดนะครับด้านหน้าก็จะมีการยกตัวนะครับของถาดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผู้ปฏิบัติต้องระวังศีรษะ ที่รองล้อออกนะครับ ก็จะเป็นการใช้นะครับการใช้ การใช้วินนะครับ การใช้วินนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็มาปลดนะครับ ปลดสลิงนะครับที่เราใช้เกี่ยวกับรถที่เสียนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับผู้ปฏิบัติ นะครับเช็คว่านะครับเรียบร้อยดีหรือไม่นะครับ เมื่อเห็นว่าเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปนะครับเป็นการนำถาดขึ้นไปเก็บนะครับเป็นการนำถาดขึ้นไปเก็บนะครับ ทั้งการยกตัวและยวบตัวนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับในการในการเก็บถาดนะครับ เมื่อผู้ปฏิบัตินะครับเห็นว่าเรียบร้อยต้องปลดนะครับ พี พี โอ ก่อนนะครับก่อนที่จะออกออก ออกรถนะครับจะต้องปลด พี พี โอ ก่อนนะครับ ครับครับ ครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับในการปลดนะครับคือการเหยียบคลัตช์ไปด้วยนะครับแล้วค่อยปลดนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เสร็จขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ ครับสำหรับการแนะนำนะครับเจ้าโดมิเนเตอร์รุ่นนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับหวังว่านะครับคลิปคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อหน่วยงานที่ได้รับรถเจ้ารุ่นนี้ไปใช้นะครับ ครับสวัสดีครับ